สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิวมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ สุดแสนจะประหยัดนะคะ และเป็นที่นิยมมากนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ เพราะทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ผ่อนเบามากๆนะคะ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ได้รถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยแล้วก็ได้ตัวท็อปไปด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ได้สีขาวสวยๆอย่างนี้ไปเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เหลี่ยมมุมชัดทุกมุมนะคะ แล้วก็ได้ตัวท็อปด้วยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟสปอตไลท์ให้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะคะ แล้วก็สเกิร์ตหลังด้วยนะคะ เหลี่ยมมุมชัดทุกมุมนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ ได้ล้อแม็กอลลอยจากโรงงานด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟเลี้ยวกระจกข้างด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะคะ จะได้กุญแจแบบนี้นะคะ เป็น เป็น smart keyless นะคะ สามารถเปิดด้านหลังได้นะคะ ตอนยังไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ เดี๋ยวบิวเปิดให้ดู แค่กดค้างไว้นะคะ ด้านหลังก็เปิดได้ทันทีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้ารถนะคะล็อกอยู่นะคะ นี่ เราแค่ถือกุญแจแล้วก็ กดตรงนี้นะคะ รถก็จะเปิดทันทีนะคะ ก็สะดวกสบายมาก จริงๆเราไม่ต้องถือกุญแจก็ได้นะคะ กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ เราก็สามารถกดและเปิดได้เลยนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำล้วนแบบนี้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้า นี่เลยค่ะ ไม่เก็บความร้อนแน่นอนนะคะสำหรับเบาะผ้านะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ ตัวไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าและมีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ รถสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เดิมและใหม่ด้วยนะคะ ได้ อ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มหรือลดปรับระดับเสียงของวิทยุได้นะคะ อันนี้เป็นบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้สองใบนะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่เลยค่ะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม Start ก็จะสตาร์ททันทีนะคะเครื่องยนต์นะคะไมล์แค่เก้า ไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ พอสตาร์ทนะคะแอร์ทำงานทันทีนะคะเดี๋ยวบิวลดระดับพัดลมหน่อยนะคะเสียงมันดัง วิทยุนะคะใช้งานได้นะคะ นี่ แอร์เย็นฉ่ำนะคะปรับระดับได้นะคะ ไฟนะคะใช้งานได้นะคะ ใหม่มากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ได้ไปนะคะบอกเลยว่าคุ้มๆแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่เป็นสาวกซูซูกินะคะพี่ขารีบมาเอาไปเลยนะคะมีคันเดียวเท่านั้นนะคะได้ตัวท็อป และบอกเลยว่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้จัดไฟแนนซ์ผ่านภายในเดือนนี้นะคะแล้วก็รับรถภายในเดือนนี้นะคะจะได้โปรโมชั่นไปเลยเดี๋ยวรอฟังนะคะอันนี้คือด้านหลังของเขานะคะกว้างขวางมากเป็นรถอีโคคาร์นะคะที่ขนาดใหญ่นะคะ เป็นรถที่ body ใหญ่นะคะนั่งไม่อึดอัดแน่นอนนะคะรับประกันมีที่พักแขนให้แล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ รับประกันเลยนะคะไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ ไปดูด้านหลังนะคะ นี่เลย เดิมหมดเลยนะคะสำหรับ ด้านหลังด้านหน้านะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะซูซูกิเซียสนะคะ สีขาว เข้ามาคันเดียวเท่านั้นด้านหลังกว้างขวางมากเห็นไหมคะ วางของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับเซียสนะคะรถปีใหม่ๆนะคะจะไม่มียางอะไหล่ให้นะคะจะมีเครื่องมือแล้วก็แม่แรงให้นะคะ อ่ารอยซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะโทรหาบิวนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่นะคะบิวมีโปรโมชั่นให้นะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทถ้าใครนะคะจองทันภายในเดือนนี้ออกรถทันภายในเดือนนี้นะคะรับไปเลยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมกับฟรีค่าจัดค่าโอนให้ด้วยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนให้ด้วยนะคะแล้วก็ลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ใหม่มากเลยนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เสียงเครื่องยนต์ของ Eco Car นะคะ จะดังแบบนี้เป็นปกตินะคะ รอยซีลเป็นปกตินะคะ ออกศูนย์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถปีใหม่นะคะ ไมล์น้อยผ่อนเบาๆ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ รีบมาเอาเลย สวยมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ ใครจองทันภายในเดือนนี้ ออกรถทันภายในเดือนนี้นะคะ เอาไปเลยนะคะ ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน หนึ่งหมื่น บาทให้อีกนะคะ รีบนะคะ ใครที่สนใจรีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ